สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง tasoundrevo นะครับเหมือนจะเป็น tasound Studio เสมอเลย <laughs> นะครับ ก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมานะครับ บอกเคล็ดลับการใส่เกียร์ที่แบบไม่ดังมากนะครับ อย่างเช่น2ไป3นะครับ เมื่อกี้รอบประมาณพันนิดๆนะครับพันนิดๆประมาณ1,500 1,600นะครับ ก็ใส่เกียร์แล้ว smooth นะครับ มันจะ smooth มันแบบไม่กระชากมากเดี๋ยว เนี่ยเวลาเราใส่เกียร์เนี่ยเกียร์สองเกียร์สองเกียร์สามอย่างเงี้ยนะครับ เกียร์สองเกียร์สามอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเราใส่เกียร์นะครับ มันจะมีเสียงเกียร์ดังแก๊กแก๊กซึ่งผมก็เถียงกับศูนย์ประจำเลย เวลาผมเข้าศูนย์นะครับ ก็จะเถียงกับศูนย์บ่อยมากค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าศูนย์เนี่ย แล้วเราไปเถียงเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเกียร์ทำงานปกตินะครับ ทุกครั้งเลย เข้าศูนย์ที่ไรผมเสียความรู้สึกทุกทีอ่ะเดี๋ยวลองใส่เกียร์นะครับ เวลาจาก2ไป3นะครับ ไม่ต้องใส่รอบสูงนะ ถ้าใส่รอบไม่สูงมากคือเกียร์มันจะทำงานได้ smooth นะครับ ไม่ต้องใช้รอบสูงนะครับ เมื่อกี้ผมก็ใส่รอบไม่สูงนะ เกียร์สี่เหมือนกันนะครับ ใส่ไม่มีดังแก๊กๆนะ ใส่ได้เบามากนะครับ ใส่ได้เบา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะลองทำความเร็วสูงสุดดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับคลายครับแป๊บหนึ่งครับ เวลาเรายูเทิร์นหรือเราต่อท้ายรถคันไหนนะครับ พยายามแตะเบรกไว้นะครับ บางคนไม่ชอบแตะเบรกไง ลืมไปคลายคลัตช์ไม่ได้คลายคลัตช์ไงไม่ได้แตะเบรกพูดผิด แต่วันนี้รถผมมันวอร์มเครื่องไม่เต็มที่นะ มันก็เลยอาจจะมีเสียงแก๊กๆนิดนึงเนี่ยเสียงแก๊กๆก็คือหมายถึงว่าเกียร์มันเข้าล็อกว่างั้นเกียร์มันเข้าล็อกมันไม่ smooth ถ้า smooth แสดงว่าต้องไปจูนใหม่ จูนหรือ remap ใหม่ แต่ถ้ารถยังมี warranty อยู่นะครับ ไม่จำเป็นอย่า remap ใช้น้ำมันดีๆนะครับ น้ำมันดีๆ อย่างเช่นpower diesel หรือดีเซลพรีเมียมประมาณสักถังสองถังนะครับ เพื่อช่วยในการชะล้างพวกคราบต่างๆนะครับคราบสิ่งสกปรกต่างๆหรือบางคนบอกว่าเติม B7 ก็ได้อะไรเงี้ย B7 ก็ดีครับเติม B7 รถวิ่งดีนะครับรถวิ่งดีไม่ค่อยสะดุด วิ่งดีไม่ดีมันอยู่ที่ กรอง ดีเซลนะครับกรองดีเซลด้วย ถ้ากรองมันตันมากๆอ่ะต่อให้คุณเหยียบเต็มตีน กรองมันตัน ก็เท่าเดิม หรือกรณีที่มีน้ำนะครับ น้ำในกรองดีเซลก็ ไม่ได้เป็นผลดีนะครับ ก็พยายามถอดออก นะครับ เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ล้างกรองดีเซลนะครับ ล้างตัวหม้อกรอง ออกนะครับ เวลาออกตัวเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่เขาให้ออกที่เกียร์หนึ่ง แต่หาวิธีการปล่อยคลัตช์แบบ smooth มันปล่อยไม่ได้เว้ยเพราะว่ารถรุ่นนี้คือแรงบิดมันเยอะนะครับ แรงบิดมันเยอะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธีการออกเกียร์สองกัน ซึ่งเกียร์สองบางคนต้อง ผมเห็นหลายคนนะที่ชอบออกแล้วลากรอบอ่ะ ชอบออกแล้วลากรอบ เดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงเกียร์นะครับ ลองฟังเสียงเกียร์นะ อันนี้ผมมาจากทำงานนะครับ น่าจะไม่ได้ยินนะครับ น่าจะไม่ได้ยิน เดี๋ยวลองอีกสักพักหนึ่ง ลองอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ อีกสักครั้งหนึ่ง อันนี้คือรอบไม่สูงนะครับ รอบไม่สูง เกียร์มันจะไม่ดังแก๊กๆมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเราใช้รอบต่ำเท่าไหร่ ยิ่งมี เสียงค่อนข้างเบา นะครับ เสียงค่อนข้างเบา แต่ก็สามารถใส่เกียร์ได้ คือมันไอเสียงแก๊กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เสียงของ การเข้าของล็อกเกียร์ นะครับ ผมพยายามไปเถียงศูนย์แล้วก็ อย่างที่อันนี้ไปถามศูนย์ที่ไรศูนย์บอกว่าปกติครับ คือ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้ ไม่รู้จะตอบมันยังไงนะครับ ไม่รู้จะตอบยังไง ไม่รู้จะตอบแทน FC ยังไงด้วยนะครับสำหรับเรื่องของเกียร์ดัง นะครับ3ไป2ไป3ก็ใช้รอบประมาณต่ำๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าแรงบิดรถรีโวค่อนข้างสูง ถ้าเป็นตัวสูงนะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยแรงบิดมันจะ ถ้าที่เครื่องนะ มันจะน้อยกว่าตัวยกสูง นะครับ น้อยกว่าอยู่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ57นิวตันเมตรนะครับ ที่เครื่องนะไม่ใช่ที่ล้อ ที่ล้อก็จะเป็นอีก แรงม้าหนึ่งแล้วก็อีกแรงบิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น high ครับ แรงบิด high คือแรงบิดสูง นะครับ แรงม้าสูง แรงบิดสูง แต่แรงม้าก็เท่ากับตัวเตี้ยคือ150แรงม้า แค่150แรงม้าก็วิ่งดีแล้วครับผมบอกเลย ไม่ต้องเอาอะไรเยอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าจะมีสาระอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำช่องครับ โอเคครับ บ๊ายบาย